สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิริลักษณ์ สุวรรณี ชื่อเล่นชื่อน้องสปายค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุพัฒน์พินากัน ชื่อเล่นชื่อน้องไตเติ้ลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรันพรแก้ววงศา ชื่อเล่นชื่อน้องฝนค่ะ เรียนเรียนอยู่ประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วิธีทำ นำแกลบดำ ปุ๋ยคอกและก็ขี้เลื่อยรามาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และ นำ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง และน้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะมาผสมกับน้ำหนึ่งถังนะคะ แล้วก็ลดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
กิจกรรมที่โรงเรียนได้ได้ดำเนินการทำก็เนื่องจากว่า ในพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรม และก็ ผู้ปกครองนี้ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็โรงเรียนอยู่ใกล้กับบ่อบ่อขยะด้วยซึ่งเป็นแหล่งมลพิษโรงเรียนก็ เลยมีแนวทางในการที่จะส่งเสริมด้านสุขภาพของนักเรียน เพื่อทำให้เป็นแบบอย่างกับชุมชนด้วยโดยให้ เริ่มจากกิจกรรมของโรงเรียน โดยการ จัดทำโครงการ ทำนา ปลอดสารพิษปลูกผักปลอดสารพิษพวกนี้นะครับเพื่อที่จะนำผลผลิตต่างๆนี้มาให้กับ นักเรียนบริโภคได้มีสุขภาพแข็งแรง
มีส่วนประกอบคือ ไข่เป็ดสองถาด น้ำต้มสุกหนึ่งส่วน เกลือหนึ่งส่วน แกลบดำหนึ่งส่วน และดินจอมปลวกที่บดละเอียดแล้วสี่ส่วน
วิธีทำเทน้ำต้มสุกหนึ่งส่วนลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้ เกลือหนึ่งส่วน จอมปลวกสี่ส่วน
สิบห้าวันสามารถใช้ทำไข่ต้มได้
ได้บ่
และมีความมันและอร่อยด้วยครับ วางลงหมด
การประกอบอาหารนี้คุณครู ร่วมกับเด็กนักเรียนเป็นเป็นผู้ประกอบอาหารเองที่เราทำอาหารอย่างดีให้กับเด็กได้เพราะว่าเราประหยัดหนึ่งข้าวที่เราผลิตได้ในแต่ละปีการศึกษาเนี่ยเราไม่ต้องซื้อเลยเด็กไม่ต้องห่อข้าวมาโรงเรียน ถือแต่กระเป๋าสมุดหนังสือมามาเรียนนะครับมาทำอาหารที่โรงเรียนนะครับไม่ต้องห่อข้าวมาแล้วก็เด็กๆก็จะสามารถเลือกเลือกอาหารได้ด้วยว่าวันนี้เขาจะกินอะไรพรุ่งนี้เขาจะกินอะไร ในชุมชนนี้เราก็จะ ให้ความรู้นะครับกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองส่วนใหญ่ที่ที่เข้ามาที่โรงเรียนก็จะจะรู้ว่าโรงเรียนโรงเรียนใช้ สารชีวภาพที่โรงเรียนผลิตขึ้นเองในการทำปุ๋ยให้กับ กับพืชผักบางคนก็นำไปใช้นะครับแล้วก็ผู้ปกครองบางคนก็ นำผลผลิตที่เขา เขานำพืชผักไปใช้เนี่ยเอาเอาเอาผลผลิตมาส่งโรงเรียนด้วยเป็นบางส่วนเช่นพวกมะละกอ อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาปลูกได้ในท้องถิ่นนะครับ